สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาไต่กลางคืนครับพี่น้อง พ้อหยังก็เอาครับพี่น้อง ไต่เขียด ไต่ปู ไต่ปลาไปตามวิถีแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับพี่น้อง บ่กำหนดว่าเฮาสิมาไต่หยังพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกแล้วก็ ผมว่าน่าสิมีปูหยังไต่ออกจากฮูจั่งซี้นะครับ แล้วก็ปลาเปอกบเขียดก็ เดี๋ยวจั่งเลาะเบิ่งกันว่าสิได้หยัง <laughs> เฮาบ่จำกัด บ่กำหนดไว้ว่าเฮาสิได้หยังนะครับพี่น้อง เฮาสิมาไต่หาอยู่หากิน ได้หยังเฮาก็เอาครับพี่น้อง เป็นวิถีแบบชาวบ้านเฮา ก็สิพาพี่น้องมาไต่เบิ่งครับผม เสียงเขียดฮ้องไล่ๆ <laughs> ออบแอบออบแอบออบแอบอยู่เขียดจ้ะนะ เดี๋ยวหลักๆ ก็สิหาเลาะเบิ่งปูนะครับพี่น้อง ปูมันสิไต่ออกจากฮู พ้อหยังก็สิเอาแหละครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าเฮาสิได้หยังครับผม ลุยกันครับ ครับพี่น้อง ปลาดุกเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ ครับผม ปลาดุก นี่อีกหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง จับเอาเลย มาอีกแล้วครับผม โอ้ เอาคู่อย่างนะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮา ปลาดุกอีกแล้วครับ เจอหยังเอาเบิดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เจอหยังเอาเบิดครับ ปูครับ นี่ปู เอาคู่อย่างครับ ปูครับพี่น้อง ปู นี่ครับผม เอาคู่อย่างนะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> หาไต่ปลาไต่ปูไต่เขียดแปงสันนะพี่น้อง พ้อหยังก็เอา เขาท่านได้หว่านอยู่เลยพี่น้อง เพราะว่าเป่งน้ำออกครับ ฝนตก มันบ่ท่วมหลาย เพราะสิอึ่ง มีอึ่งนะพี่น้อง บ่ค่อยมีอึ่งฮ้องปานใด ปูครับ <laughs> เจอหยังเอาเบิดเด้พี่น้อง มันเจอหยังเอาเบิดครับ ปูนี่ครับ ถ้าหลายนี่ก็ได้ป่นอยู่เด้พี่น้อง ปูก็ได้ หลายก็ได้ป่นครับ มาอีกแล้ว จับเอา จับเอาครับ ปูนี่มันสิออกจากฮูพี่น้อง ถืกฝน ออกจากฮู นี่ครับผม นี่ครับผม พ้อหยังก็เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ สองเลยพี่น้อง สองเลยครับ นี่ หากินแบบบ้านๆ เฮา เอาคุยอย่างพี่น้อง เรียบร้อยครับ เห็นไปแล้วพี่น้อง บ่ต้องใส่สุมเลยครับ นี่ โอ้ย ปลาดุก ดุกคันซิ่ง รุ่นเดียวเลยพี่น้อง เก็บครับ พี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็ง เข็งน้อย พี่น้อง เจอ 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 พี่น้องเห็นบ่ครับ เอ้ย อยู่ในนี่แล้วครับ พี่น้อง อยู่ในนี่แล้ว อยู่ในนี่แล้ว ครับผม ปลาค่อ ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ค่อน้อยกำลังป่น เก็บครับ พี่น้อง ปลาค่ออีกแล้ว ตาเอ้ย ตัวบ่ใหญ่นะพี่น้อง ครับ เห็นไหมครับ กำลังลอยครับ กำลังลอย นี่ครับผม อยู่ในนี่แล้ว ครับผม นั่นครับผม ปลาตัวบ่ใหญ่เลยพี่น้อง ปลาตัวบ่ใหญ่ครับ นะ หลายตัวกับในการอยู่เลยครับพี่น้อง ปลาหน่อยเนาะ ปลาออกจากสระ คล้ายๆ มีแนวดิ้นอยู่นี่พี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจ ปลาค่อพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม ปลาค่อตัวน้อยๆ นี่ครับผม ปูได้นี่ครับพี่น้อง ปูได้นี่ เอ้ย เอาคู่อย่างนะครับผม ปลาก็เอา ปูก็เอาครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม ปูเขาก็ออกจากฮูนี่ โอ้ย งามๆ เลยครับ นี่ครับ เนี่ยมันจับง่ายปู ครับผม มาอีกแล้ว ปูได้หลายเด้อครับพี่น้อง ปู จับเอา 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 ก็แม่นปูนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่ถุงปูอย่างเดียวเลยครับนี่ จับเอา หายากบ่ได้พี่น้อง บ่ได้หาง่ายเลย ตาบ่ดีเฮาก็บ่เห็นครับพี่น้อง ตาดีก็จังเห็น <laughs> บางเทื่อมันกำลังสิออกมาจากฮู มันมุดกลับคืนครับ โอ้ บ่ได้ยินเสียงกบฮ้องเลยพี่น้อง แมงจ๋อ แมงจ๋อ แมงจ๋อดีดี มันอยู่ใกล้กันพี่น้อง สองตัว ผมมากับเด็ดๆ เลยครับพี่น้อง สมุนมานำตัวหนึ่ง อยู่นำหมู่นี่แหละ เลาะหมู่นี่ <laughs> เอานี่ครับผม หยิบมือกันเว้ย โอ้ แมงหลาย ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง ปูใหญ่เลย เถิกใหญ่ครับนี่นะ ปลาก็มีแต่ตัวน้อยครับพี่น้อง มันเป็นปลาแบบ ปลาน้อยเนาะครับพี่น้อง ปลาเขาเอิ้นปลาสระ บ่แม่นปลาหนอง ไฮ่นามันเป็นไฮ่นาแบบใกล้สระ ว่าผมเห็นปลา โอ้ ใบไม้ ว่ามันปลาเว้ย พี่น้อง ปลาหยังนี่ลายๆ นี่ครับพี่น้อง ปลาสลิดตัวนี้ สลิดก็มาครับ ถืกบ่ล่ะ มันลายๆ นะพี่น้อง ผมว่าปลาสลิด เบิ่งกันครับว่าทันบ่ นี่ครับผม สลิดอีหลี เสียงกบมาแล้วพี่น้อง ฮ้องอยู่ไกลๆ นี่ครับผม เก็บปูอีกแล้วครับพี่น้อง ปูไปกิน ปูพี่น้อง ปู ไป <laughs> มันมีตอเฟือง ตอเฟืองเผาไฟนะครับพี่น้อง แล้วมันเทื่อมันเหลียวบ่เห็น ปลานี่คันบ่ติงก็บ่เห็นเลยครับพี่น้อง คันนอนอยู่ซื่อๆ นี่ <laughs> บ่เห็นเลย เพราะว่ามันตอเฟือง ปูนี่ก็ลางไฮ่ก็บ่มีเด้อครับพี่น้อง นาลางหม่องก็บ่มีนะครับ งามครับพี่น้องปู ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ กบลายๆ กบเด้อนะ ลายกบเด้อพี่น้อง ครับผม ฮ้องอ๊อบๆ ว่าหั่น มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ สักกบพี่น้อง สักกบ นี่ เคยเห็นบ่ครับ อุ้ย มาอีกครับพี่น้อง นี่นำเสียงกบมา ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวหั้นอยู่เด้อพี่น้อง แจ๋วแจ๋วครับ สวยสวย สักเอาเลยครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้งามครับพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเมีย มันเอิ้นหากันพี่น้อง มันอบอบหากัน เอา นะ มีเสียงฮ้องมาอีกแล้ว เดี๋ยวนำเสียงก่อน นี่พี่น้องของดีนะครับ โอ้ กบคือฮ้องอยู่ไกลเลยพี่น้อง แมงดาครับ นี่ หากินแบบบ้านๆ ได้คู่อย่างเลยพี่น้องเฮามื้อนี้ สุดยอดแล้วครับ แมงดา เดี๋ยวไปนำเสียงกบกันครับ สิได้อีกบ่ แมงดานี่มันโหดสุดเลยพี่น้อง มันกัดปูนะ มันกัดกินปู <laughs> มันจะดูด ดูด ดูดกินครับ มีถุงปลากับถุงกบแล้วก็พวกเป็นถุงปูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาแมงดาใส่กับปูนี่แหละ เอาคู่อย่างพี่น้องนี่หากินแบบบ้านๆ เดี๋ยวเฮาพออยู่พอกินแล้วเฮาก็สิเข้าเมือเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกจักคราวก่อน นำเสียงกบกันคือจังเงียบ แต่ผมว่าสิไปนำเสียงกบ ตัวมันฮ้องมัน ไปทางไหนล่ะบุ <laughs> เพราะว่าผมหาแค่พออยู่พอกินนะพี่น้อง เหลือนั่นก็เดี๋ยวให้มันแพร่พันธุ์ไป <laughs> พอแล้ว เราทำพี่น้อง หลายเติบอยู่เด้ เดี๋ยวขาไปเทเบิ่งกัน โอ้ พี่น้อง ผลงานเฮา สุดยอดอีหลี <laughs> เอาแค่พอกินนะพี่น้อง แค่พอกินมาเลย เดี๋ยวเทเบิ่งปู ปูกับไอ้แมงดา แมงดาตัวหนึ่ง นำหากบตัวนั้น จักอยู่ไส บ่พ้อแล้วพี่น้อง <laughs> พอไปไกลเสียงมันดับไป นี่ครับผม นี่ เอา พอได้กินอยู่ครับ โอ้ นี่เทจังไดล่ะพี่น้อง มันมีกบนำ <laughs> กบสองตัว ตัวใหญ่เด้พี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ แยกกบกัน นี่ตัวมันฮ้องดังๆ นี่ กบพอใส่ นี่ครับผม กบสองตัวเนี่ยพี่น้อง กบสอง พอกินนะพี่น้องเนี่ย เบิ่งปลาครับบัดนี้ ปลา โอ้ ปลากัปลาดุก ปลาดุก ปลาค่อ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องปลา นะครับผม นี่แหละครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับ มื้อนี้พาไปไต่ปูไต่ปลา ไต่กบไต่เขียดนะครับผม ก็เพราะว่าฝนตกนะครับ หลังจากฝนตกเราก็ไปหาไต่แนวอยู่แนวกินตามแบบวิถีแบบบ้านๆ นะครับผม ก็ได้นะครับผม ได้ปูได้ปลาได้กบได้แมงดาครับผม ก็นี่นะครับผม วิถีชาวบ้านเฮานะครับ ก็หาพอได้อยู่ได้กินนะครับผม ก็บ่ได้หาแบบหลวงหาหลายนะ เฮาได้กินแล้วก็พอครับ <laughs> ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ